อันนี้อันนี้ใบเตยนะ เพราะว่าไม่ได้ตักใบเตยออก อือหือ ล้างน้ำออกก่อนนะ แต่ว่าเฮ็ดยามใดสาคูก็จับกันเป็นก้อนแล้วเนาะ ร้อยแล้วค่ะสาคู แตงไทย จะชิมก่อนเพื่อนเลย ทำก่อสร้างโรงงานเนาะก็จะเสียงดังหน่อยเคี่ยวน้ำกะทิเนาะ แต่จะไม่ให้มันเดือดเพราะว่ามีแตงไทยก็เลยอยากทำหวาน ไว้รอลูกๆ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาทำสาคูต่อจ้ะ ต้มน้ำเดือดๆก็เอาลงได้เลยจ้ะคนๆก่อนเลย โอ้ยมีใบเตยอยู่ไม่ได้เอามาใส่เนาะ ใส่ใบเตยนิดนึง อืมน่าอร่อยจ้ะเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะขอตัวไปกิน ของหวานก่อนค่ะ ทำก่อสร้างโรงงานเนาะก็จะเสียงดังหน่อยเคี่ยวน้ำกะทิเนาะ แต่จะไม่ให้มันเดือดเพราะว่า ตัดแตงไทยเสร็จเรา เดี๋ยวก็จะมาเอาเม็ดมันออกก่อนเนาะ ไม่ได้กินเนาะ ถ้าทำช้ากว่านี้ก็คงไม่ได้กินเพราะว่าเน่าไปแล้วลูกอันนี้มันเป็นเตยหอมมันก็น่าจะมีกลิ่นอยู่เนาะ เพราะว่าน้ำมันร้อนอยู่ ขั้นตอนทำน้ำกะทิแล้วเนาะ เราก็มา ใส่เกลือใส่น้ำตาล ทำน้ำ ล้างน้ำออกก่อนนะ แต่ว่าเฮ็ดยามใดสาคูก็จับกันเป็นก้อนแล้วเนาะ ล้างน้ำออกก่อนนะ แต่ว่าเฮ็ดยามใดสาคูก็จับกันเป็นก้อนแล้วเนาะ ลูกหนึ่งเนาะ เดี๋ยวค่อยจะเอาเปลือกเลาะเปลือกออกก่อน อืมน่าอร่อยจ้ะเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะขอตัวไปกิน ของหวานก่อนค่ะปิดก่อน เพราะว่ามันยังไม่สุกดีเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็จะเอามาล้างมาล้างน้ำ ใส่ถ้วยเต็มๆเลย ใส่ถ้วยเต็มๆเลย ก่อน เพราะว่ามันยังไม่สุกดีเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็จะเอามาล้างมาล้างน้ำ อืมน่าอร่อยจ้ะเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะขอตัวไปกิน ของหวานก่อนค่ะ เพื่อความหอม แต่ไม่ได้ใส่ตั้งแต่แรกมันจะ ออกกลิ่นหรือเปล่าไม่รู้เนาะ จะไม่ให้มันเดือดเนาะ อันนี้มันเป็นเตยหอมมันก็น่าจะมีกลิ่นอยู่เนาะ เพราะว่าน้ำมันร้อนอยู่ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายนะคะ ขั้นตอนทำน้ำกะทิแล้วเนาะ เราก็มา ใส่เกลือใส่น้ำตาล ทำน้ำกะทิเพิ่นก็บอกว่าต้มให้มันเป็นตาเขียดนะ ก็ก็เริ่มเริ่มจะสุกแล้วเนาะแต่ต้องต้มอีก ล้างน้ำออกก่อนนะ แต่ว่าเฮ็ดยามใดสาคูก็จับกันเป็นก้อนแล้วเนาะ ล้างน้ำออกก่อนนะ แต่ว่าเฮ็ดยามใดสาคูก็จับกันเป็นก้อนแล้วเนาะ ขั้นตอนทำน้ำกะทิแล้วเนาะ เราก็มา ใส่เกลือใส่น้ำตาล ทำน้ำกะ จะไม่ให้มันเดือดเนาะ เดี๋ยวก็จะมาเอาเม็ดมันออกก่อนเนาะ ไม่ได้กินเนาะ ถ้าทำช้ากว่านี้ก็คงไม่ได้กินเพราะว่าเน่าไปแล้วลูกเพื่อความหอม แต่ไม่ได้ใส่ตั้งแต่แรกมันจะ ออกกลิ่นหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ใส่ถ้วยเต็มๆเลย อันนี้อันนี้ใบเตยนะ เพราะว่าไม่ได้ตักใบเตยออก อือหือ โอ้ยมันสุกก่อนเลยโอ้ย หลังจากจะเป็นตาเขียดแล้วเนาะ จะไม่ให้มันเดือดเนาะ ขั้นตอนทำน้ำกะทิแล้วเนาะ เราก็มา ใส่เกลือใส่น้ำตาล ทำน้ำกะ ล้างน้ำออกก่อนนะ แต่ว่าเฮ็ดยามใดสาคูก็จับกันเป็นก้อนแล้วเนาะ จะไม่ให้มันเดือดเนาะ กะทิ เสียงดังมากนะคะเพื่อนๆ ข้างบ้านเขา โอ้ยมันสุกก่อนเลยโอ้ย หลังจากจะเป็นตาเขียดแล้วเนาะ ล้างน้ำออกก่อนนะ แต่ว่าเฮ็ดยามใดสาคูก็จับกันเป็นก้อนแล้วเนาะ เพื่อความหอม แต่ไม่ได้ใส่ตั้งแต่แรกมันจะ ออกกลิ่นหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ลูกหนึ่งเนาะ เดี๋ยวค่อยจะเอาเปลือกเลาะเปลือกออกก่อน ว่ามีแตงไทยก็เลยอยากทำหวาน ไว้รอลูกๆ เสร็จเรียบร้อย อันนี้ใส่น้ำตาลใส่เกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมกะทิมากเลย อืมน่าอร่อยจ้ะเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะขอตัวไปกิน ของหวานก่อนค่ะ อันนี้มันเป็นเตยหอมมันก็น่าจะมีกลิ่นอยู่เนาะ เพราะว่าน้ำมันร้อนอยู่ โอ้ยมันสุกก่อนเลยโอ้ย หลังจากจะเป็นตาเขียดแล้วเนาะ อันนี้อันนี้ใบเตยนะ เพราะว่าไม่ได้ตักใบเตยออก อือหือ ว่ามีแตงไทยก็เลยอยากทำหวาน ไว้รอลูกๆ เสร็จเรียบร้อย ทำก่อสร้างโรงงานเนาะก็จะเสียงดังหน่อยเคี่ยวน้ำกะทิเนาะ แต่จะไม่ให้มันเดือดเพราะว่าก่อน เพราะว่ามันยังไม่สุกดีเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็จะเอามาล้างมาล้างน้ำ ขั้นตอนทำน้ำกะทิแล้วเนาะ เราก็มา ใส่เกลือใส่น้ำตาล ทำน้ำทำเสร็จแล้วต้องชิมก่อนเขาเนาะ ว่าเป็นยังไง เพราะว่า นี่ก็ถึงก่อน เพราะว่ามันยังไม่สุกดีเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็จะเอามาล้างมาล้างน้ำ วันนี้นึกอยากกินกินของหวานเนาะ เพราะว่าไว้แล้วค่ะสาคู แตงไทย จะชิมก่อนเพื่อนเลย ปิดก่อน เพราะว่ามันยังไม่สุกดีเท่าไหร่เนาะ